ข้อดีของการเลือกสินค้าในกลุ่มของโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ที่ออกแบบใช้สำหรับในอาคาร โดยเฉพาะการตกแต่งร้านกาแฟ คาเฟ่ รีสอร์ท ร้านค้า สำนักงาน เพื่อจะลดรายจ่ายค่าไฟรวมถึงมีแสงให้เลือกทั้ง 3 แบบ ได้แก่แสงสีขาว สี warm แล้วก็สีผสมระหว่างขาวกับสี warm นะคะ warm white เพื่อที่จะเป็นการเลือกฟังก์ชันนะคะ ตามประเภทนะคะ ลูกค้าที่มา แล้วก็ประเภทของสินค้าหรือว่าการให้บริการ ทั้งนี้จะเป็นการผลิตไฟฟ้าที่มาจากรังสีดวงอาทิตย์และแผงโซลาร์เซลล์และการกักเก็บลงในแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นประเภทลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ ซึ่งจะออกแบบให้สามารถรองรับการให้แสงสว่างในอาคารได้นะคะ ตั้งแต่ 12-15 ชั่วโมง ทำให้ท่านไม่มีรายจ่ายค่าไฟที่เกิดขึ้น และสามารถเสริมด้วยไฟฟ้าหลอด LED AC เดิมที่ท่านมีอยู่ได้เลย ลดการใช้พลังงานจากไฟฟ้า ลดรายจ่ายค่า